นะครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยวันนี้ผมก็จะมาสอนในการเอาชื่อแบบ ที่เราที่มันสวยๆอ่ะ นะครับก็คือต้องใช้แอปนี้ แอปนี้เท่านั้นแอป นี้ที่ผมวงกลมอยู่เนี่ย แอปนี้เท่านั้น กดเข้าไปใช่ปะมันจะเป็นสัญลักษณ์พิเศษใช่ปะ แล้วให้มันเข้าไปก่อน ไม่เข้าว่ะทุกคน แป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมเอานี้ออกก่อน เนี่ย ออกให้หมด โคตรเยอะ เออ หมดแล้วเราก็จะกดเข้ามานะครับ เราต้องรอก่อนนะครับทุกคนรออีกประมาณห้าร้อยวิเฮ้ยมันก็นานเกินไป เราโฆษณากำลังโฆษณานะครับ รอห้าวิไม่เป็นไรหรอก กดกากบาทนะครับพอมันออกมาอย่างนี้นะครับ ให้เรารอสักครู่นะครับแล้วเราจะเอาทันสมัยหรือสัญลักษณ์แต่ภาพสัญลักษณ์มากกว่า นะถ้าเราแบบอยากได้อะไรเงี้ยเราก็กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ ผมอยากได้แบบอะไรวะ ไม่ใช่ดาวดิร้อนก็ไม่ใช่ วงเล็บก็ไม่ใช่กลีบไม่ใช่ ผมต้องการแบบเนี้ย ไม่เอาผมไม่เอาสัตว์ผมไม่ชอบ ผมก็ไม่ชอบอีกอะ ผมก็ไม่ชอบ ดาวแล้วกันทุกคน เอาเลือกให้เพื่อนแล้วกันเพื่อนชอบอันนี้ ก็กดไปแล้วก็กดตรงคำว่าสำเนานะครับเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมจะกดแล้วนะ ดูนะครับทุกคน ดูกันเลย นะครับกดตรงนี้นะครับคำว่า สำเนานะ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับคำว่าสำเนานะครับมันเขียนว่ารอโฆษณาเราก็รอไปครับ รอไปเรื่อยๆครับ พอมาถึงตรงนี้กดกากบาทนะครับ แล้วมันเขียนว่าคัดลอกเนื้อหาไปยังคลิปเปอร์ได้แล้วนะครับแล้วก็กดไปแล้วเราก็กดออกมาทางนี้นะครับแล้วเราก็กดเข้า เกม Free Fire นะครับแล้วผมจะพิมพ์ชื่อเพื่อนผมนะที่ผม ยังไม่ได้เล่นนะ ผมจะเช็คอันนั้นนะ ไม่ค่อยได้เข้าเล่นแล้วนะเดี๋ยวนี้ คนตึงเยอะ ครับไปไปกันเลย ผมไม่เล่นเลยแหละ ไปกดเข้ามาตรงนี้ครับ ค้นหาเพื่อนนะครับแล้วก็กดมาตรงนี้แล้วจะพิมพ์คำว่า ดู มี อะนะครับแล้วก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับมันจะได้เห็นไหม กดเข้าไปแล้วเราก็กดค้นหาเอ้า เพื่อนผมเปลี่ยนชื่อไปแล้วใช่ปะวะ รีเซ็ตก่อน แป๊บนึงนะทุกคนไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะก็ผมก็จะหาไปเรื่อยๆนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะ แต่ว่าชื่อเพื่อนผมจะเป็นอย่างนี้ เออผมลืมบอกไปว่าผมสร้างแคนใหม่ใครอยากเข้าแคนผมนะครับพิมพ์ชื่อผมมาเลย ชื่อนี้นะครับถ้าเพื่อนคุณเต็มเพื่อนคุณเป็นไรก็ ก็ลบชื่อเพื่อนไปสักสองสามคนก็ได้นะครับเอาผมเข้านะ ครับ เค โอ ไอ ต้านะครับใช้แอปเดียวกับผมเลย แต่เขียนตรงว่าเส้นนะครับ ขีดตรงว่าเส้นแล้วเขียนว่า เค โอ ไอ ต้านะครับแล้วกดเหมือนผมเลย กดตรงนี้นะครับทุกคนกดเหมือนผมเลยดู แป๊บนึงนะ ผมไปเอาเส้นก่อน แป๊บนึงนะ นี่ครับแล้วแล้วคุณก็กดมาตรงนี้ครับ แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมกดออกก่อน มันยังไม่ได้ กดตรงนี้ครับแล้วกดที่เดิมเลยครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับกดที่เดิมไหน นี่กดตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ คำว่าสำเนานะครับเดี๋ยว นี่ครับคำว่าสำเนาเนาะแล้วก็กดเข้าไป แล้วก็เขียนว่ากำลังรอโฆษณาก็คือมันได้แล้วนะครับถ้ามันไม่ได้ก็ กดเข้าใน Free Fire แล้วก็กดเหมือนผมนะมันก็จะได้เองเลย ลงนะครับ ไปเข้า Free Fire อันนี้ผมไปดูเขาทำมาแค่คนเดียวผมก็ทำได้เลย แล้วผมก็กดมาตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูก็ได้ คุณคุณก็พิมพ์เหมือนผมอะ ต้องเขียนก่อน คุณต้องเขียนก่อน K O I เก้า น่ารักยังไงเกินไปครับ โหเชี่ยโคตรโคตรเยอะเลย ดูก่อนนะครับว่าเขาเวลอะไร เวล ยี่ผมผมรับ นี่ครับ ผมรับไม่ทุกคนแหละแต่คุณ คนนี้ผมก็รับนะผมรับแค่นี้ก่อน
พ่อกลับมาแล้วพี่
โอเคนะครับก็ไปต่อเลยนะครับ ก็หาต่อเลยนะครับผมจะหาหาก่อน แรงมันไม่สำคัญนะทุกคนแต่ผมจะไต่แรงให้ดูนะ มาเดี๋ยวผมไต่แรงให้ดู ไอ้ตาวนาวรักยังไงก็เกินไป ต่อเลย ไต่แรงให้ด้วยนะครับตาหนึ่งแต่ถ้าเล่นไม่เก่งก็ไต่ได้ ใครไม่เล่นเก่งก็กดตรงใต้คลิปนี้เลยก็คอมเมนต์มาเลยนะแล้วก็บอกชื่อตัวเองมาด้วยเดี๋ยวผมจะกดหานะครับ แล้วถ้าได้ชื่อมาแล้วฝากรับชื่อผมด้วยนะ ไปดูคลิปนี้อยู่นะผมแบกแรงนะครับ แบบแรงเล่นกับผมก็บ้างไม่มีตกบ้างแต่ส่วนมากจะไม่ตกนะส่วนมากจะขึ้นแต่ก็ขึ้นน้อยอยู่ อ้าว ทำไมมันมีคนปะ ไม่เป็นไรหรอกผมจะเล่น ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะ ไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแค่ตาเดียวนะครับเดี๋ยวจะให้คนอื่นมาเล่น แม่เดี๋ยวจะให้น้อง แล้วผมก็จะไปดู YouTube ละ เย้ ต่อครับ ไม่มีคำ แป๊บนึงนะ ยิงตัวยิงหัวมันไม่สำคัญมันสำคัญแค่ว่าเราจะยิงเขาตายหรือเปล่าเราสำคัญแค่นั้นนะครับ ดูเน็ตผมเดี๋ยวผมให้ดู ผมดูเน็ตผม เน็ตโคตรกะ เพราะเน็ต Wi-Fi บ้านผมโดนตัดไงก็เลยใช้ไม่ใช่เดี๋ยว Wi-Fi บ้านผมโดนตัดโอ้ย เพื่อน แบบ นะครับ ไม่เอาพูดแค่นั้นแหละครับ แล้วผมรับแรงนะไม่รับดีกว่าโอ้ยไอ้เหี้ยแหลกไหมโอ้ยแหลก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 มากทุกคนดูแหลกปะเนี่ยแหลกมากทุกคนแหลกมาก แหลกมากทุกคนเห็นเปล่า เนี่ยทุกคนมันแหลกมากมันแหลกมากดูดูดู ดูดูมันแหลกขนาดไหนดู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 กูโดนยิงเลยตัด มันแหลกน่ะโอ้ย มันแหลกอ่ะอีเหี้ยความแหลกนี่มันทำได้ทุกอย่างเลยเนาะไอ้เวน ยิงกูละโอ้ไอ้ตัดแหลกเลยโอ้ โอ้ แรงกูลด เพราะมึง โอ้เหี้ยโอ้มึงเหี้ยไปแล้ว โอ้มึงเหี้ยมึงโคตรเหี้ยเลยสัตว์ ไปแล้วเย็นโอ้ย โอ้แม่งดูแม่งดิไอ้ตัดโคตรแหลกเลยเหี้ย แม่งคลิปนึงกูลงกูไม่ตัดต่อด้วยคลิปเนี้ยกูไม่ไหวกับมึงเละ ความแหลก ไม่เป็นไรทุกอย่างเลยเหี้ย เนี่ยดู เนี่ยโคตรแหลกเลย อีเหี้ย แม่งไม่รู้มันจะแหลกเหี้ยอะไรนักหนาตัด เหมือน วิน ไอ้นี่แหละคนดูควาย ตัดแม่งละชิบหายเวน